กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร ตั้งอยู่ที่วัดวิจิตตาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หกร้อยสี่สิบ ตารางวา ทุกวันทำการเวลา แปดโมงเช้า เจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ กล่าวคำปฏิญาณ รับนโยบายจากรักษาการหัวหน้ากลุ่ม และซ้อมระเบียบแถว นอกจากนี้เพื่อให้การปฏิบัติงานถูกต้องตามแนวทางของกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานกระทรวงวัฒนธรรม จึงมีการซักซ้อมการปฏิบัติงานเป็นประจำ ด้านการบริหารจัดการได้แก่ ฝ่ายการเงิน ฝ่ายบุคคล ฝ่ายธุรการ ฝ่ายพัสดุ และฝ่ายประชาสัมพันธ์ ก็มีการประชุมย่อยหัวหน้าฝ่ายอยู่บ่อยครั้ง เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ในทุกวันศุกร์มีกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบอาคารที่ทำการ และออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสร้างความสามัคคี ในส่วนห้องงานประสานขอพระราชทานเพลิง ตั้งอยู่ที่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดพิจิตรหลังใหม่ มีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ข้อมูลจำนวนบุคลากร ทั้งข้าราชการ พนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการ มีอัตรากำลังเต็มทุกตำแหน่ง ในด้านข้อมูลการฉีดวัคซีน มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน มีผู้ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วจำนวน เจ็ด คน และอีก สิบสี่ คน มีการนัดให้ไปรับฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง ในวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ข้อมูลการจัดสรรงบประมาณ และการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสอง บาท เบิกจ่ายแล้วเป็นจำนวน สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท หกสิบสาม สตางค์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสามห้า งบประมาณคงเหลือ สี่แสนสองพันสองร้อยเจ็ด จุดสามสิบเจ็ด สตางค์ คงเหลือร้อยละ สิบห้าจุดหกห้า สถิติการปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งในจังหวัดพิจิตร มีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบสี่ หมายรับสั่ง โดยได้รับการประเมินความพึงพอใจจากเจ้าภาพหรือทายาทในระดับมากที่สุด เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ห้าสิบสี่ หมาย สถิติการปฏิบัติงานสนับสนุนภารกิจงานอื่นๆ มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด งาน ทุกภารกิจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรติ และตรงตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน ด้านการประชาสัมพันธ์ภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการประชุมระดับหัวหน้าส่วนประจำอำเภอ เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ผ่านสื่อวิดีทัศน์และแผ่นพับ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอนั้นๆ ปัจจุบันได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์แล้ว เก้า อำเภอ จากทั้งหมด สิบสอง อำเภอในจังหวัดพิจิตร นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านรายการวิทยุประจำจังหวัดในทุกๆเดือนอีกด้วย กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ